หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับเช้าวันนี้อากาศเป็นใจเลยครับเลยมาถ่ายภาพที่กับปิยภูมิลงครัวนะครับแม่ค้าแม่ชีกำลังจัดผักนะครับคัดแต่แม่ชีหนุ่มที่สุดนะครับ เด้อเตรียมจัดผักนี่นะครับ
ลืมไปเบิด
หนุ่มไปหมดนะครับ รายการยังคือจัดผักแนวนี้เนาะ
บ่ค่ะก็จัดมันมีผักก็เลยจัดใส่จาน
จัดใส่ผักใส่จานนะครับต้องรัดไว้อย่างดีนะครับเพื่อไม่ผักมันดิ้นออกไปนะครับ เด้อ นะครับบรรยากาศเช้าๆนะครับขออนุญาตมาถ่ายภาพแม่ขาวแม่ชีนะครับ เตรียมภัตตาหารในช่วงเช้าๆนะครับแผนกของหวานนะครับเนี่ย ไม่รู้กล้วยมันปีนขึ้นไปบนกำแพงได้ยังไงนะครับเนี่ย
กล้วยมันมีขาค่ะ
เด้อ นี่นะครับแม่ขาวแม่ชีแผนกของหวานไม่กี่กิ๊บนะครับนี่ นะครับเงาะนะครับ
เงาะจริงๆนะเนี่ยอันนี้เงาะจริงๆนะเนี่ยในเงาะจริงๆเงาะ
เงาะแก่นะครับนี่ เสียกับใช้ได้นี่มันเท่าแต่ข้าวพุ่นบ่เงาะอยู่นี่
แมนจะว่าแต่แต่แต่ออกมาเวลาเวลาอันนี้ออกมาข้างในมันดีเลยจ้ะ
ปาดนะครับตั้งแต่วัน ข้างในมันดี
ค่ะ
นะครับ
มันมันมัน ดำ
ข้างนอกอาจจะไม่สดใสแต่ข้างในไม่ติ้งต่างนะครับ
นี่แหละนี่แหละคือเงาะล่ะ
เงาะแท้เนาะเมื่อวานนี่ฉันอยู่นะแกะดูบางลูกก็ยังดีอยู่นะครับแต่บางลูกก็ค่อนข้างจะไปตามกาลเวลานะครับ
เงาะแท้
เด้อวันนี้ไม่ได้ออกบิณฑบาตนะครับขออนุญาตมาถ่ายภาพแม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับกำลังเตรียมภัตตาหารถวายคณะครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับวันนี้ฟ้าฝนชนละทา โปรยปลายลงมานะครับตั้งแต่นู้นนะครับ ตีสามตื่นขึ้นมาก็เจอฝนเลยนะครับ นะครับ
อ๋อแม่บ้านแม่แม่
พี่สะใภ้
แม่พี่สะใภ้โอ้ยพี่สาว
แม่ตุ้ม
พี่สาวแม่ตุ้ม
พี่สาวแม่ตุ้มกับแม่ตุ้มเป็นเจ้าภาพ
พี่สาวแม่ตุ้มนะครับกับแม่ตุ้มนะครับ
นี่ค่ะ
ญาติโยมคุ้ม วัดสางท่อ สางท่อนอกหรือสางท่อในเหรอ
น่า
นั่นนะครับมีแต่ยิ้มทั้งนั้นนะครับเนี่ย
จะไหน
พระอาจารย์ณัฐพงษ์โชติโกนะครับถ้าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับพร้อมด้วยคณะสงฆ์และญาติโยมนะครับคุณแม่ตุ้มคุณแม่เพชรเด้เนาะ
แม่ตุ้มแม่อุบล
แม่ตุ้มแม่อุบล นะครับ ทำลูกชิ้นบ่นี้ลูกชิ้นหรือยังเนี่ยเปิดเบิ่งกันได้ไหม
ลูกชิ้นกับฮอทดอกค่ะอยู่ข้างล่าง
เปิดเบิ่ง
อ่ะยกยก
ลูกชิ้นและฮอทดอกอู้ นะครับโอ้พิเศษนะครับวันนี้ นะครับฮอทดอกนะครับ
แม่บ้านอาจารย์ วิรพลที่ไป
โอ้แม่บ้านอาจารย์วีรพล ที่ไปงานศพตอนนั้นบอก
แม่จะ
เด้อนะครับเดี๋ยวจะได้เจอหน้าเจอตานะครับคงจะได้มาไม่นานนี้นะครับเนี่ย นะครับ ปะเนี่ย เฮ็ดหยังไก่มื้อนี้เหรอ หือ
พอดีพระอาจารย์พาถือ
เอียงเกาะ
ไก่เจ้าค่ะนั่น
ไก่สิเฮ็ดหยังล่ะไก่นี่
ไก่เจ้าค่ะ
อ่อมไก่นะครับแกงอ่อมนะครับนี่ แกงอ่อมใส่ผักกาดนะครับ เด้อนะครับ ตอนเช้าๆนี่มองอะไรอร่อยหมดนะครับ <laughs> แต่ตอนนะครับ เพลไปแล้วนี่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับโน้นนะครับบ่ายสามกว่าๆนะครับ อารมณ์ <laughs> ความหิวมันจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เด้อนะครับ ใส่ผักมากๆนะครับเพื่อดูแลสุขภาพนะครับเนื้อไก่น้อยๆนะครับ
เจ้าค่ะ
<laughs> ผักกระเพียงบ่แม่นบ่ผัก
ครับกับแพง
ผักกระแพงนะครับจะได้เปลี่ยนผักเป็น จักสิเป็นหยังเนาะเนี่ยสิถูกเนาะ
เจ้าค่ะ
คงจะมีแต่ข้าวนะครับที่ถูกนอกนั้นแพงหมดนะครับ เด้อผู้ใดใครก็ตามปลูกผักกาดไว้ก็มาถวายที่วัดนะครับจะได้ให้แม่ขาวแม่ชีนะครับทำภัตตาหารถวายสงฆ์นะครับ ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านนะครับหลังจากใส่บาตรพระแล้วก็มาจังหันนะครับจะได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกนั้นก็เกิดจากกะปิภูมิลงครัวนะครับ เด้อถั่วงอกนะครับเนี่ย ใส่ละเจ้าของผลงานเพิ่นไปใส่เนาะ เพิ่นสิเฮ็ดหยังนี่ฮือนี่
เจ้าค่ะ
เจ้าของผลงานสิเฮ็ดหยังล่ะนี่ฮือนี่ คนจอย <laughs> เอาคนอ้วนไปใส่ เมซี่มหาไปใส่เมซี่มหาเฮ้อ
เปลี่ยนว่าหลักค่ะ
เปลี่ยนวันละสิเฮ็ดหยังล่ะนี่นี่
ค่ะพวกน้อง
ผัดถั่วงอกนะครับ
คนอ้วนคนอ้วนค่ะแล้วคนผอมก็คงไหว
<laughs> นะครับแม่ชีอ้วนผอมของวัดบ้านเก่าบอนะครับ โอ้ย <laughs> นะครับแผนกทำอาหารนะครับ
แล้วสิบห้าวันแต่ถ้าว่าเราไม่มีทางออกแบบหาตุลาจะให้เปลี่ยน
เปลี่ยนหน้าที่ครูบาอาจารย์จะได้ไม่ชินกับฝีมือนะครับ สลับสับไปสับมาวันนี้รสเปรี้ยววันพรุ่งนี้รสเค็มนะครับ <laughs> โอ้ย บ่ฮู้แล้วลงมือก็บ่ฮู้แล้วว่าผู้ใดเฮ็ดเนาะก็ฉันอย่างเดียวนะครับ ฉันอย่างเดียวนะครับมีหน้าที่ฉันอย่างเดียวนะครับ อันนี้จะทั้งผู้ใดนะเท่านี้นี่วัน ช่วงเพลนะครับไม่ได้ฉันเด้อเช้านี้นะครับนี่ได้แต่มองเฉยๆนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพแม่ขาวแม่ชีผู้เตรียมภัตตาหารนะครับ แผนกล้างผักนะครับเนี่ยผักอีหยังเขาซื้อนี่ฮึนี่
อันนี้ผักกวางตุ้งค่ะ
ผักกวางตุ้งนะครับแต่อยู่ที่เมืองไทยนะครับ <laughs> ชีก็เมืองไทยนะครับ
ไอ้ทานคุณกิ๊กทางเท
แผนกดูแลพระผู้เฒ่านะครับเสียชีวิตไปหลายรูปแล้วนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นคนจัดค่ะ
<laughs> โอ้ย เนาะดูแลผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าก็เสียทีอันเป็นปกตินะครับ
ต่อไปเจ้าค่ะต่อไปก็จะเป็นคนจัดนะคะ
เด้อนะครับแผนกปิ้งปลานะครับนี่พลิกไปพลิกมาอยู่นี่นะครับพูดยังไงท่านก็ไม่ได้ยินนะครับ <laughs> เอาคือง่วงหนามาอยู่ว่าบ่ได้ยิน <laughs> แผนกภัตตาหารผู้เฒ่านะครับ แผนกส้มตำร้อยล้านนะครับหลังจากไปเปิดกิจการ ขายนะครับส้มตำรวยแล้วนะครับก็เลยพอกับเงินกับทองนะครับ
มีอยู่บ่ค่ะเมืองพ่อ ทำไมถามแม่มีบ่ค่ะเมืองพ่อ
นะครับพอ พอกันทีนะครับ โอ้ย หลายพอเนาะมีพอกันทีอีกเนาะ ก็เลยมาตำส้มตำถวายพระนะครับ ส่วนมากแล้วจะไม่ถึงพาถวายสังฆทานนะครับ
น่าสงสารว่านว่านเพิ่นบ่
<laughs> ถึงเฉพาะพาพิเศษนะครับสังเกตดูนะครับ
ว่านเพิ่นบ่จัด
เด้
ว่านเพิ่นบ่จัดขึ้นหมดค่ะ
อ นะครับ ส่วนที่ถวายคนตายก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ <laughs> ส่วนที่ถวายครูบาอาจารย์ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วแต่บุญแต่กรรมของใครนะครับ ไปได้มาได้ใส่ระเบิดกฐินนี่
อันอัน น่าจะหลายหม่องหลายบอนอยู่
เด้อนะครับ ใครมีกฐินนะครับ มีสตอ มีมะละกอนะครับ ก็มา ไว้ที่โรงครัวนะครับ จะได้ถวายเข้าที่โรงครัวนะครับ จะได้เตรียมถวายพระนะครับนี่ ทำอย่างปราณีตเลยนะครับ นี่เตรียม
อันนี้ของหลวงตาค่ะ
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวหลวง
ล่ำผิดบทเหรอที่นี่
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลวงตา
ล่ำผิดบทนะครับเนี่ย เด้อ มะเขือเทศอีกครับหลวงตาอยู่วันนี้บ่แม่นเนาะ
จ้า
เตรียมไว้ใส่ส้มตำนะครับ ใครมีมะเขือเทศนะครับ มีเยอะๆก็มาถวายที่วัดนะครับ พระจะได้ไม่ต้องเทศนะครับ เด้อ
โอ้ย งานก็ตกงานแล้วค่ะ
มันใกล้วันพระนะครับ นี่สังเกตดูนะครับแผนกนึ่งข้าวนะครับนี่ เปลี่ยนหน้าที่กับแม่ชีเดือนนะครับเนี่ยแม่ชีอายุมากก็ไม่ให้หยุดนะครับ แกะกระเทียมนะครับ เปลี่ยนจากของหวานมาเป็นกระเทียมนะครับ เด้อบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับครูบาอาจารย์อยู่ด้วยกันประมาณร้อยต้นๆนะครับกำลังลุ้นว่าในช่วงพรรษาจะมีด้วยกันกี่รูปนะครับ ส่วนแม่ขาวแม่ชี ประมาณสี่สิบกว่าชีวิตนะครับ ประมาณนะครับ พร้อมด้วยญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ ญาติโยมที่ใส่บาตรแล้วก็นำเอา ภัตตาหารมาจังหันนะครับ จะได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นก็เกิดจากกัปปิภูมิโรงครัวนะครับ ภัตตาหารที่โรงครัวก็ญาติโยมถวายจตุปัจจัยมานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตามอบปัจจัยให้พระอาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนะครับ ไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับ สิบห้าวันไปครั้งนะครับ ครั้งล่าสุดนี่ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ นำกระดาษไปขายได้ประมาณ หมื่นกว่าบาทนะครับ หมื่นกว่าบาทหรือ เจ็ดพัน นะครับกับผมมาต้องมาภาพก็จำไม่ได้ครั้งล่าสุดนะครับ แต่ว่าซื้อกับข้าวนะครับ พวกผักพวกผลไม้เนื้อปลาเนื้อหมูเนื้อไก่นะครับ มา เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ ช่วงนี้ของแพงนะครับ จะได้ประมาณสิบกว่าวันสิบห้าวันนะครับ เด้อเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ได้ยิน พระอาจารย์นะครับ ถ้าออกชื่อผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ พระอาจารย์ณัฐพงษ์โชติโกนะครับ วัดสร้างถอใน <laughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อถ้ามีประการใดที่พูดผิดนะครับ จะได้นำพาญาติโยมนะครับมาถวายสังฆทานและก็กราบอาราธนานะครับคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อในช่วงวันพระนะครับ ไปฉลองศรัทธาญาติโยมที่นู่นนะครับในวันพระนะครับเจ็ดรูปด้วยกันนะครับครูบาอาจารย์อยู่ด้วยกันสองรูปแล้วนะครับนำ ครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเก่าบ่อไปเพิ่มอีกนะครับเจ็ดรูปนะครับเพื่อญาติโยมจะได้บุญเยอะๆนะครับเห็นครูบาอาจารย์ไปฉลองศรัทธามีหลายที่ด้วยกันนะครับ ญาติโยมที่อยู่ใกล้เคียงนะครับคุ้นเคยกับวัดบ้านเก่าบ่อกราบอาราธนา พระเดชพระคุณหลวงตานะครับขอนะครับให้พระภิกษุสงฆ์วัดบ้านเก่าไปฉลองศรัทธานะครับมีประมาณสี่ห้าที่หกที่ด้วยกันนะครับในวันพระนะครับ เอาขออยู่การถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ